เอาละครับ สวัสดีครับนะผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ m e s e r a t ตอนนี้คุณอยู่กับในเกม Seven Knights Season สองกันนะผมนะ ก็ครับคราวนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวเข้า Dungeon ปลุกชีพ ของพยัคฆ์เมคานะผมนะ ตัวละครอัศวินตัวตัวใหม่ของ Seven Knights ครับ แต่ว่าเป็นฝีมือของคนไทยสร้างนะครับผมนะฮะ ซึ่งทางอ่าเน็ตมาเบิล Seven Knights Thailand เนี่ยเขาเฮียเขาบอกว่าเขาออกมาได้เมื่อประมาณ อ่าเมื่อไม่ไม่กี่วันนะผมนะน่าจะน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบแปดไม่ก็ยี่สิบเก้านะผมนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า อ่า แบบพยัคฆ์เมคาเนี่ย คือแบบมาไม่ทันแล้วก็คือคือถึงกับเป็นระดับขั้น Awake นะครับนะสำหรับ อ่านะฮะว่าอะไรคือ พยัคฆ์เมคานะครับผมนะใครคือพยัคฆ์เมคาผมจะให้กันรู้จักก็คือคนนี้นะครับผมนะ ซึ่งมันจะอยู่ในหมวดของยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นนะฮะ ก็จะมีพยัคฆ์เมคา
จงพินาศไปซะ
นะฮะ เสียงภาคใครนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครหรอก แต่ก็นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมแต่ว่าที่ <laughs> เสียงสูงจะก็ อ่านะฮะก็เป็นตัวละคร ของประเทศบ้านเรานี่ครับผมนะ ซึ่ง นะฮะสำหรับพยัคฆ์เมคาเนี่ยเป็นอัศวินสาย attack ครับผมนะ ซึ่งประมาณว่าแบบว่าสายพวกโจมตีอะไรประมาณนี้ อ่ะนะเดี๋ยวก็จะข้ามไปที่แบบ อ่านะฮะปลุกพลังก่อนเลยหรือว่าเป็น Awake ครับ
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
นะฮะผู้พิทักษ์แห่งสยามพยัคฆ์เมคานะผมนะ คือบอกได้เลยว่าผมอ่าไปเห็นใน trailer ตอนที่อีวาคาริน แบบจะ Awake มาใหม่ๆนะผมนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นโคตรมากคือแบบเฮ้ยในตัวอะไรวะแบบตัวใหม่หรือเปล่าในเซิร์ฟเกาหลีมีไหม แต่ว่าเขาว่าไม่มีครับผมเพราะว่าอันนี้คือแบบ เขาทำมาแบบสดๆร้อนๆเลยได้สอดสอบมาได้แล้วนะ บอกได้เลยว่าแบบโคตรแจ่มเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill กันดีกว่านะผมนะ ซึ่ง skill อ่าพิเศษต่อเนื่องของ ของเมคาผมนะ เดี๋ยวผมจะเรียกสั้นๆว่าเมคาก็แล้วกันนะ คือเมคาเนี่ยเขาจะอ่ามอบโอกาสในการหลบหลีกการโจมตีของหมวดตัวตัวเอง เมื่ออยู่ในสถานะที่ปกติ คือแบบว่าจะโดน สานะแล้วก็ได้ยกเว้น ยกเว้นอ่าเลือดออกกับ กับเดทนะผมนะสองอย่างนี้คือแบบว่า มันจะไม่น่าเลย เพราะว่าที่เหลือที่เหลือที่แบบว่าทำให้เขาขยับไม่ได้อย่างโดน stun โดนแช่แข็งโดนอ่า ยังไงเดียแบบโดนอัมพาตบ้างอย่างเงี้ยครับผมนะ ซึ่งจะทำให้ เนี่ยครับผมนะคือจะทำให้เมคาเนี่ยขยับตัวไม่ได้ แล้ว ไอผลการหลบหลีกผลการหลบหลีกเนี่ย คือจะเอาไม่อยู่แล้วครับผมนะ แบบว่าไม่สามารถทำงานได้ครับผม แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับปะอ่าต้านทานความเสียหายทั้งหมดห้าครั้ง ใกล้เคียงกับจำนวนของริโป้แล้วผมนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ก็จะมากับของหงอคงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดู skill แรกก็คือ ยุคันตวาดนะผมนะ ก็สร้างความเสียหายทางกายภาพถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวนสองครั้ง และมีผลทะลุ buff และไม่สนใจพลังป้องกันนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า แม่ไม้มวยไทยนี่คือมาเต็มนะครับผม แล้วก็นี่คือพยัคฆ์ วายุ มอบความเสียหายทางกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีจำนวนสองครั้ง แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีและหรือพลังเวทสูงสุดสามตัว และเป็นการโจมตีแบบ critical ขจัด buff ที่อยู่ออกไป โอ้สาม turn เหมือนของรูดี้ครับผมนะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดแบบ แบบอะไรอะไรวะ อยากจะทำลาย buff ของศัตรูฝ่ายอื่นนั่นน่ะแบบ แบบอย่าให้มันล้อใจอย่างเงี้ยคือรูดี้ปกติมันแค่เล็งตัวเดียวไงครับผมนะ แต่นี่คือแบบเล่นถึงสามตัวเลย โคตรแจ่มนะครับผม แล้วก็ skill Awake นะผมนะ เกียรติยศแห่งสยาม มอบความเสียหายให้กายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็มีผลทะลุ buff ทำให้เป็นอัมพาต ในอัตราที่กำหนดสอง turn นะฮะ บอกได้เลยว่าถ้าโดนห้าตัวนี่คือลงไอถ้าเกิดว่าลงใน arena เนี่ย คือเจอตัวนี้คือเท่ากับซวยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมนะ จะไม่เสียเวลามากแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูช้าๆกันแล้วกันนะผมนะ โอ้โห มีการใส่เขา หมัดมุมมวยมาเต็ม ตีลอยมาเต็มหน้าเลย โอเคแล้วมาที่ลองท่ายุคคันตวานะผม
รับไปซะ
โอ้โหโหโห
จุดจบของเจ้า
โอ้โห ไหนลอง พยัคฆ์วายุ เออหือ โอ้โห โอ้โห
กำจัดให้สิ้นซาก
อืม โอเคได้เวลาใช้ห้า skill ของ Awake กันแล้วผมนะ
ด้วยแสงแห่งเกียรติยศ
มีการกราบก่อนไหว้ครูก่อน อือหือ โธ่ มาอย่างไว เดี๋ยวจะเร่งความเร็วบ้างแล้วกันนะผม อือหือ เป็นแม่แม่มวยไทยที่ร้ายกาจออกมามาก
ไปซะ จุดจบของเจ้า กำจั ให้สิ้นซาก ด้วยแสงแห่งเกียรติยศ
โหไปไหน โอ้ คือบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่แบบโคตรโหดจริงๆครับผมนะ มีการทั้งแบบฮัลโลบัฟอะไรอย่างนี้เอ่ยอ่า การที่แบบว่า มีการขจัด buff ออกไปอีกต่างหากนะผมนะ โดนโดนเป็นหมู่คณะด้วยครับ ยิ่งกว่านี้คือมี skill ที่แบบว่าติดโอกาส อ่าป้องเป็นอัมพาต ได้แล้วผมนะ โคตรแจ่มเลยครับผมนะ skill ก็คล้ายๆกับ อ่าหมิงหมิงนะครับผมนะ skill คล้ายของหมิงหมิงที่ใช้ skill ท่าอันนี้ครับผม ใช้ skill ท่านี้ ตัวต่อมีถล่มครับผมทำให้อ่าเป้าหมายเป็นอัมพาตในอัตราที่กำหนดสอง turn นะครับ เหมือนกับตัวนี้เลยแต่ว่า บางทีอะถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้หมิงหมิงก็ใช้ตัวเมคาแทนก็ได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมาเข้าที่ dungeon พิเศษ นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวจะมาดูข้อมูลกันก่อนว่าอีกฝ่ายเนี่ย มันมีอะไรบ้างผมนะ ที่แน่ๆก็คือ มีเมคาอยู่ด้วยครับผมนะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไปหลงครับผมนะ เป็นไปหลง จิน แล้วก็กีพลังครับผมนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูข้อมูลของไปหลงก่อนนะครับ ก็ประมาณว่าไปหลงเนี่ย ทั้งไปหลงและกีพลังนะผมนะ ต้องดูว่ากีพลังกับกับไปหลงที่แบบว่ามีที่เหมือนกันเหมือนกันมากสุดๆก็คือ นะฮะ คือแบบว่า จะได้รับอ่า buff ช่วยต้านทานความเสียหายทั้งหมดสอง สองครั้ง อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า อันนี้แหละครับ เมื่อเมื่อตนเองตนถึงความอ่าถึงแก่ความตาย เมมาตะและตายหลัง turn ที่สามและเพิ่มโอกาส critical กับการอ่าอาการ ยังไงเดียวแบบว่าการโต้กลับสูงขึ้นนะครับ ขออภัยด้วยครับผม ไปลงก็เหมือนกันแล้วผม เหมือนกับกีพลัง ซึ่งแบบเขาว่า คือสองตัวเนี้ยจะเป็นอมตะในชั่วคราวเท่านั้นเองครับผมนะ ส่วนจินนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก นะ ส่วนจินก็แค่แบบว่า เพิ่มเราป้องกันให้กับ อ่าในในทีมของตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ เดี๋ยวจะมาดูรวมๆกันดีกว่า นี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ แต่ให้ผมดูแล้วเนี่ย คือผมดูแล้วเนี่ย คือจิน skill ของจินกับกีพลังอ่ะ มันจะเหมือนกันที่ตรงที่ว่านะฮะ ปล่อยพลังปราบมารอ่ะของกีพลังครับผมนะ ซึ่ง มันโจมตีแบบเป็นหมู่ด้วยไงครับผม แต่ถ้าเกิดว่า คือมันมีโอกาสที่แบบติด stun หมดสติ อ่าในอัตราที่กำหนดคือสอง turn แล้วผมนะ เหมือนกับจีนนะครับผมนะ จีนก็นะฮะ แบบอ่าเหมือนทะลวงไส้ โจมตีกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เป้าหมายหมดสติในอัตรา นานสอง turn นะครับผมนะ อันนี้ก็คือว่าเราต้องระวังแบบ คือเอาง่ายๆ คือแบบว่าต้องระวังหมดทุกตัวเลย ยิ่งมีแบบตัวโอ้โหลบ buff เอยตัวทำให้ติด stun เอยตัวแบบทำลายล้างแบบ คือว่าง่ายๆว่าว่าไอ้พวกเนี้ยมามาตีนี่คือมาเต็มๆครับผมนะในด่านนี้ แล้วผมก็วางทับแบบนี้กันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับผมนะ อธิบายเดี๋ยวเอาอธิบายตอนนี้ดีกว่า คือแบบว่าผมก็วางทับประมาณนี้ครับผมนะ ซึ่งผมเอาอีวาน Awake ลงไปครับผมนะ คืออีวาน Awake เนี่ย ผมบอกเลยว่า ตัวเดียวเท่านั้นที่จะสามารถต่อกรกับเมคาได้ครับผม เพราะว่าสกอ่าในในคลิปเขาก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะผมนะ ซึ่ง skill เพลงดาบต่อเนื่องของอีวานเนี่ย คือมันจะเลือกโจมตีใส่ศัตรูที่พลังโจมตีและพลังเวทสูงสุดนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมคิดว่าบอสเนี่ยอาจแบบว่าบอสประจำด่านอะคือแบบว่า คือเข้าใจไหมว่าแบบพลังโจมตีน่าจะสูงกว่าคนอื่นแล้วล่ะ คือซึ่งอันเนี้ยยิ่งมันเป็นบอสเนี่ยก็ยิ่งแบบโจมตีหนักใช่ไหมล่ะ แสดงว่าอีวานคือต้องเลือกตัวนี้แน่นอนครับผมนะ คือเลือกต่อยตัวนี้แน่นอน แล้วก็ตามด้วยตัวมาอื่นๆ อ่าไอ้ที่จริงเรามีทางแก้ทางแบบได้ว่าไอ้ท่าของเกียรติยศแห่งสยามครับ คือนี่ไงการเป็นป้องกันการเป็นอัมพาตมีตัวที่สามารถป้องกันเป็นอัมพาตได้ รู้สึกว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เหมือนมีอยู่ตัวหนึ่งครับผมจำได้ น่าจะเป็นอสุราปะหรือว่าอสุรานั่นอ่านยังไงก็ช่างมันเถอะครับผมใช่ <laughs> ช่างมันก็อสุราครับผมนะ ซึ่ง
We wait for the day to come.
อ่า skill passive ของอสุราก็คือดวงตาแห่งสติปัญญามอบ buff ช่วยต้านทานอัมพาตให้แก่อัศวินทั้งหมดนั้นหก turn นะผม และทำให้ตัวเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสามครั้งนะอสุราก็ใช้ตัวแก้ทางให้กับอ่า skill Awake ของเมคาได้ครับผม แต่ว่าผมจะแบบ คือต้องเข้าใจไหมว่าต้องการความร้อนใจ ต้องการความเร็วแล้วก็เวลา โอเคแล้วผมก็เลยแบบว่าผมผมผมจะป้องกันในส่วนที่แบบว่าจะต้องโดน แบบต้องโดนแน่เลยเฮ้ยแบบอะไรวะมันมีไปหลงไงครับผมนะไปหลงนี่คือแบบว่าไปหลงเขานะฮะไอตะบอใต้ฝุ่นเนี่ย ซึ่งจะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็ขจัด buff ที่มีอยู่ของเป้าหมายออกไปทั้งหมด ซึ่งแบบว่าโดนแน่ๆแล้วผมนะ แต่ถ้าเกิดผมเอาสไปซ์ลงนี่คือแบบ ผมว่าเอาไม่อยู่ครับผม เพราะว่าไปหลงนี่มันลบไปคือสอง turn แล้ว ผมว่าสไตเอาไม่อยู่หรอก เพราะว่ามันอยู่ที่นายแค่สอง turn เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆแบบ เราต้องต้องเจอตัว stun ละ เราต้องต้องเจอแบบตัวแบบนี้ละ เลยแบบว่า คิดไว้ก่อนเลย
Stay behind me.
คือผมเอาซีกลงไปดีทีผมนะ เดโลนก็ นะฮะ เอาไว้สกัด ท่า
Follow my path.
ใช้โมเจล่าจุติ สกัดท่าของแบบ skill ฝ่ายนั้นแล้วผมนะ ที่เหลือก็แค่ดับตาม damage มาเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุยกันดีกว่าครับผมนะ Here we go. เดี๋ยวจะเก็บท่า โมเจล่าจุติของเดโลไว้ก่อนครับผมนะ เอาไว้ที่อยากจะเป็น ต้องดูกันครับผมว่าแบบ นี่ก็ผมกะพลาดแน่เลยถ้าเกิดว่า แบบกะไม่ถูกอย่างเงี้ยมีก็ซวย โอเค ไปหลงตายแล้ว เดี๋ยวเราแค่แบบให้มันตายไปแบบ เน่าตายไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ ค่อยๆใจเย็นเนาะ อืม ต่อยเข้าไป โอ้ ตายสิครับ ตายสิครับ โอ้พี่เบอัพคลิปใจเย็นเด้อพี่เบ ขอโทษนะครับพี่เบ โอเคเดี๋ยวเราเปิด skill ใช้ จัดไปเลยเดลโลน มันจะรอดจุติ ว้าว รู้สึกว่าไปโดดโดนแค่คนเดียว นะฮะ ไม่ต้องกลัวครับผม เพราะว่าพวกเรามีซี <laughs> โอเค stun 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 เรียบร้อยครับ อีวานเล็งที่เมคาถูกต้องแล้วครับ โอเค เดี๋ยวให้ ไปลองหันเหความสนใจ <laughs> เข้ามา เข้ามา โอ้ ไม่เข้าครับพี่น้องครับ ตบตบ เออ ผมลืมอธิบายไป คือแบบว่าไปหลงกับกีพลังเนี่ย นอกจากว่าแบบจะเป็นอมตะชั่วคราว เราถึงสามคืนใช่ไหม ผมก็เลยแบบเอา S ลงไปด้วยครับผม เพราะว่า S เนี่ย มี skill ท่านี้ครับผมนะ skill ท่าบุปผาสะบั้น ซึ่งมันจะขจัด buff ไปมากับไปหลงนะครับ เลยแบบว่าเออ ไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> เอาลงไปเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้พยัคฆ์เมคาศพไปก่อนครับผม โอ้ โอ้ เราเตะเข้าไปครับ เตะเข้าไปเอาเตะเข้าไปครับ เตะเข้าไป เดี๋ยวจะลองให้ เดี๋ยวจะให้เมคาเขาใช้ skill หน่อยครับผมนะ คือให้ให้ให้เฮียแกโชว์โชว์ฟอร์มบ้าง <laughs> คือแบบโชว์เข้าฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวกู
Grim Reaper arrives.
ใบพวกมึงก่อน ไม่ติดด้วย ไม่ติดสามตัว <laughs> ไม่ติดสามตัวด้วยครับ อ่ะมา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 เข้ามาเข้ามา โอ้ยเดโรใจเย็นเลย <laughs> โอ้ตายห่าเลย โอเคช่างมัน โอเค โอเค พวกมึงหมดประโยชน์แล้วครับพี่น้องครับ พวกมึงครับ หมดประโยชน์ครับพวกมึงเลย หลับไป <laughs> โอ้หายเกลี้ยง
The difference between us is your weakness.
โอ้ยอดโชว์เลย <laughs> คืออดโชว์เลยว่ะมึงคือเฮียแกไม่ได้โชว์ฮอปฟอร์มเลยกับประเด็นอะคืออยากเห็นอะจะได้เห็นว่าแบบเวลาโดน skill Awake ของของของเมคาแล้วเนี่ยแบบ คือสภาพเราจะเป็นยังไงครับผมนะสภาพทีมครับผม เอาไปเอาไปเอาไปกุญแจผมเยอะไม่ต้องห่วง จนกุญแจมากสุดๆเลยครับตอนนี้เฮ้ยอ้าวไปลงใต้ <laughs> บ๊อบไม่ทำงานเหรอถามจริงบ๊อบไม่ทำงานเหรอพี่น้อง <laughs> มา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 เข้ามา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 
Grim Reaper arrives.
เดี๋ยวจะไม่ห้ามเฮียแกใช้ Awake แล้วผมแล้วแต่ว่าโดนบ้ายซะก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันในสองคืนข้างหน้าเนอะเออเออหลับไป <laughs> เมื่อกี้มาแล้วก็ไปทำงานโอ้โหโอ้ยมีเฮ้ยแต่ว่าประสิทธิภาพของแกนี่คือทำแบบทำได้ดีมากเลยนะคือเป็นตัวเดียวที่แบบว่าไม่ต้องให้แบบไอชิบหายแล้วไปหลงเมื่อทำงาน คือประสิทธิภาพการทำงานหลบหลีกของเมคาผมแบบว่าคือทำได้ดีสุดๆมากถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยไม่โดนห้ามแบบไม่โดนอัมเป็นอัมพาตไฟช็อตโดนแช่แข็งโดน stun อะไรอย่างเงี้ยผมนะคือแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าสุดยอดจริงๆอ่ะคือแบบหลบหลีกแบบคือนอกจากจะเป็นสายโจมตีแล้วอ่ะไม่ยังเป็นสาย AGI อีกด้วยนะฮะเดี๋ยวลุยกันต่อเลยคืออยากเห็นเฮียแกใช้ Awake มากเลย โอ้โห ตี มึงตี <laughs> โอ้ เดี๋ยวอดทนหน่อยครับ อดทนหน่อย อดทนหน่อย ขึ้นอีกนิด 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 โอ้โห เตะมาหนึ่งดอก ตีกลับไปหนึ่งดอก หัวหัวเขาให้ คือถ้าพลาดนี่คือเกาะแตกเกาะของแกไม่แตกเลยครับ พูดจริงๆ คือต้องตีให้ครบห้าเทิร์นอะแล้วคือแบบว่า และในโอกาสนั้นอะเราจะตีเข้าไหมเนี่ยนะฮะ ตีเข้าแล้วครับ เกาะเฮียแกใกล้แตกแล้ว โอ้โห ดูมัน เอา เอาเวกแล้ว
ด้วยแสง
โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห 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 อัมพาตหมู่ โอ้โห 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 โอเค โอเคครับพี่ ผมให้โอกาสพี่เล่น top form โชว์แค่นี้พอแล้ว จบโชว์พอดีครับผม หลับไปเถอะครับ พึบ
ไปไม่ได้
<laughs> หลับ
The difference between us
เว้ยพี่
is your weakness.
top form ได้แค่นี้แหละครับพี่ โอเคครับ ก็สำหรับการรีวิว อ่า การลุยแบบ Technique กลยุทธ์ การลงไปสู้ใน Dungeon ปลุกชีพของเมคานะผมนะ ก็เป็นอันจบเพียงแค่นี้กันนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบมีข้อผิดพลาดใดๆก็ขออภัยอย่างยิ่งนะผมนะ ตอนนี้นะฮะ ใกล้ปีใหม่แล้วผมก็จะ คือผมจะลงคลิปประมาณปีใหม่นี้ไม่ก็ก่อนปีใหม่กันแล้วกันนะฮะสำหรับปีใหม่ สองพันสิบเจ็ด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย และผมขอสวัสดีครับ